สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation ครับ ครับผมนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งเลยนะที่ผมจัด deck Darkness Dragon World เรียกว่าอาจจะเหนือความคาดหมายของหลายๆคนเลยนะครับ เพราะว่า เอ้พี่ครับนี่ช่องนี้มันเล่น Star ไอคนเจ้าของช่องมันเป็นคนที่เล่น Star มันอวย Star มันอวยแจ็คเยอะแยะนะครับ ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่คาดเหนือความคาดหมายแล้วเพราะผมเคยทำ Deckprofile แล้วรอบหนึ่งใช่ไหมเออแล้วก็ถามว่านี่ครับไหนๆเราก็มาเล่น Darkness ที่เป็นสายของทัศคุแล้วเนี่ยหรือว่า สายของเออสายของเดมิออสนะครับหรือว่าอัศวินดาวชำระเนี่ยก็ไหนๆก็มาแล้วก็คือเอาเอาให้สุดครับทุกคนเออวันนี้ก็จะกลายเป็น deck profile ของ ออร์คอสซอร์ดดราก้อนนะครับอืม ซึ่งมันก็คือเดมิออสแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เปล่าวะ <laughs> เออช่างมันเถอะครับตรงนั้นนะ ครับผมในเมื่อมันเป็น deck ของเอาเป็นว่าเราเรียกว่าเป็น deck อัศวินแดนชำระแล้วกันเนาะ ในเมื่อเราเป็น deck อัศวินแดนชำระนะครับเราจะขอเปิดด้วย monster ก่อนเลยเพราะว่า monster deck นี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเยอะมากๆเลย เนี่ย ดู monster ดิ โคตรหนาครับทุกคน อ่ะ ในเมื่อมันเป็นอัศวินแดนชำระเราจะขอเปิดด้วย monster สามสุดเท่นะครับ Chaos Calibur นะครับนี่หาร เอ็กซ์ บี ศูนย์ สอง เป็น Chaos ที่ ใส่ deck ไหนก็ได้อะเออเป็น Chaos ที่เป็น Darkness Dragon World แล้วก็ใส่ deck ที่เป็น Darkness อะไรก็ใส่ได้หมดอ่ะมันดีอ่ะจริงๆใส่ไปเลยสามใบนะครับ เอามากันก็ได้ใช้แล้วทิ้งก็ได้นะครับอืม แม่ทัพอัศวินแห่งแดนชำระผู้โศกเศร้านะครับไกลเดมิออสอันนี้หาร เอ็กซ์ ซี พี ศูนย์ สาม เนาะใส่ไปสามใบนะครับ อัศวินแดนชำระ Crush Arrow Dragon เอ็กซ์ ซี พี ศูนย์ สาม เหมือนกันนะครับใส่ไปสองใบ อ่ะ ใบนี้มาครับใส่สีครับผมของดีอัศวินแห่งแดนชำระดิงเบดดราก้อนนะผ่าน เอ็กซ์ บี ศูนย์ สาม ใส่ไปเลยสี่ใบนะครับนี่ มันดีมากตัวนี้เพราะว่าทุกครั้งที่เราที่เขาแบบมันมีหนึ่งคือมี soulguard ด้วยแล้วก็สองคือทุกครั้งที่เขาเห็นเพื่อนเราตายนะครับ เขาจะลุกขึ้นมานะครับตรงนี้แต่ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะมันดีตรงนี้แหละแล้วก็ อัศวินแดนชำระดิมออสซอสเออรี่นะครับใส่ไปสี่ใบเลยตัวนี้ เอามาลงฉุกเฉิน เพื่อให้โดนกินก็ได้หรือว่าเอามาฉุกเฉินกันเขาตีเราตายก็ได้เหมือนกันนะครับประโยชน์เยอะ เรียกว่า frame เดียวไม่พอนะครับมี monster อีกเยอะมากเยอะจริง monster รอบนี้ อัศวินแห่งแดนชำระเนโคโบรนดราก้อนนะครับอันนี้ใส่ไปสามใบเลย มันจะไป combo ฟุบฟับกันในหลุมขึ้นมาตีกันได้หลายรอบนะก็ลองไปคิดเอาเองแล้วกันนะ combo คืออะไรผมไม่อยากจะบอกทุกอย่างเกินไปนะทุกคน ให้ลองไปคิดดูมันมันไม่ยากอ่ะจริงๆมันไม่ยาก combo มันนิดเดียว อ่ะของเก่าหมดแล้ว เดี๋ยวเอาของใหม่บ้าง monster ของใหม่นะครับ ผู้ปลดปล่อยอัศวินแห่งแดนชำระออคัสซอสดราก้อนใส่ไปสี่ใบเลย อัศวินแห่งแดนชำระกำเนิดใหม่ Holy Grave Dragon นะครับ ใส่ไปสามใบ อัศวินแห่งแดนชำระกำเนิดใหม่ Seal Strap Dragon แล้วก็อัศวินแห่งแดนชำระกำเนิดใหม่ Crossbow Dragon อันนี้ใส่สองอันนี้ใส่สามนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยหาใน เอ็กซ์ สอง บี ที ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็คือชุดล่าสุดของ Buddyfight ที่เป็น booster แหละ ใส่ไปได้เลย ได้ข่าวว่าจะมีฟอยล์เลยนะครับใบเนี้ย ต่อไปครับ magic กันบ้างดีกว่า หรือเวทมนต์ของเรานี่เอง อ่ะ งานเลี้ยงของวายรายนะครับ อันนี้หาใน เอ็กซ์ บี ที ศูนย์ หนึ่ง เนาะหรือว่ามันเป็น promo ก็มีเหมือนกันนะครับ สองใบ เป็นตัว search ชั้นเยี่ยม บทเพลงแห่งแดนชำระทุ่งทำนองของศึกต้องสาปที่เป็นนิรันดร์ชื่อยาวเวอร์นะครับ เอ็กซ์ ซี บี ศูนย์ สาม ใส่เป็นหนึ่งใบพอ สองใบสามใบก็ลองไปปรับดู จงทำลายร่างนั้นเพื่อกายแห่งข้า X S ศูนย์ สอง ใบนี้ดีครับ ใส่เป็นหนึ่งใบหรือสองใบก็ได้นะครับ ลองไปเปลี่ยนกันดูได้ อ่ะ มนตราไดชำระวงแหวนโลหิตนะครับ อันนี้ใส่ไปสี่เลย หา เอ็กซ์ ซี บี ศูนย์ สาม เหมือนกัน ของส่วนใหญ่จะอยู่ใน เอ็กซ์ ซี บี ศูนย์ สาม นะครับ ถ้าเกิดหาอะไรไม่ได้เนี่ยก็ หาใน เอ็กซ์ ซี บี ศูนย์ สาม กับ เอ็กซ์ สอง บี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ย เออ สองกล่องนี้แหละ หาให้ครบอย่างละสี่ รับรองเกือบเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ อัศวินแห่งแดนชำระคงอยู่ชั่วนิรันดร์นะครับ ต่อไปนะครับผม อัศวินแห่งแดนชำระคงอยู่ชั่วนิรันดร์นี้เป็นหาใน เอ็กซ์ เอส ศูนย์ สอง นะครับ ใส่ไปสองใบ เส้นทางปีศาจของผู้ที่ชโลมไปด้วยเลือด เอ็กซ์ เอส ศูนย์ สอง เหมือนกันนะครับ ใส่ไปสามใบนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเปิด เอ็กซ์ เอส ศูนย์ สอง เนี่ยหนึ่งกล่องนะครับทุกคน ของมันก็เลยได้มาประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดใครมีมากกว่านั้นเนี่ยก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับ เพราะหลายใบผมก็คิดว่ามันใส่หนึ่งสองหนึ่งหรือสองใบสองใบก็ดีเหมือนกันนะครับ บางใบอ่ะ ต่อไป item ครับ ดาบแห่งแม่ทัพอัศวินแดนชำระเดมิออสซอส เอ็กซ์ เอส ศูนย์ สอง ใส่ไปเลยสี่ใบ แล้วก็ไม้ตายสุดเท่นะครับ Genocide Punisher หาใน เอ็กซ์ เอส ศูนย์ สอง เหมือนกัน ใส่ไปสองใบนะครับ นี่ ประมาณนี้ หมดแล้ว นี่แหละคือ deck อัศวินแดนชำระกำเนิดใหม่ของผมนะครับ นี่ ก็ต้องบอกก็ลืมบอกตอนแรกเลยว่าใช้ธงอะไรครับ อืม ลืมบอกไม่ได้ ต้องบอกครับ ธงใช้เป็น Darkness Dragon World นะครับ แล้วก็ เอ่อ buddy ของเราเนี่ย ผมขอเลือกเป็นอัศวินแดนชำระเดมิออสซอสเออรี่แล้วกัน ใส่เป็นหนึ่งใบนะครับ เหตุผลเลยคือ คือ คือไอ้ตัวเนี้ย มันไม่มีฟอยล์เว้ย <laughs> ตอนนั้นนะ มันไม่มีฟอยล์ ผมก็เลยเลือกตัวเนี้ยเป็น buddy กัน เพราะว่าเนี้ยมันต้องใส่สี่ใบใช่ไหม แต่เดี๋ยวมันมีฟอยล์แล้ว ก็เดี๋ยวไปใส่นั้นไทยแล้วกันเนาะ ก็จบแล้วคลิปเนี้ย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย กดไลค์กด subscribe นะ บ๊ายบาย